วิธีจัดการกับแมนเดรกและได้ต้นอ่อนน่ารักน่ารักแบบนี้ ไอตัวเนี้ยจะมีแค่ในด่าน Root และดูยังไงก็ไม่ต่างกับ Medicinal Root เลยสักนิด จนกระทั่งถอนมันออกมา มันก็จะแหกปากเสียงดังทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆมีอาการง่วงนอนอย่างรวดเร็ว ถ้าคิดจะแก้ปัญหาด้วยการกินมันดิบๆ จะทำให้มองไม่เห็น status ตัวเองเป็นเวลา1นาที วิธีเดียวที่จะทำให้มันหยุดแหกปากคือ เผามันซะ แล้วก็กินจะได้ Crypto Gastronomy Badge และได้ต้นอ่อนน่ารักน่ารักนี่ แต่เพราะว่ามันแหกปากไม่หยุดแม้จะยัดใส่กระเป๋า วิธีแก้แบบธรรมดาธรรมดาคือ ขอให้คุณโชคดีเจอเตา จะได้พกไปเผามันได้เลย หรือใช้หนังสือนี่ทำให้คุณเป็นกระดูก จะได้ไม่ง่วงจากเสียงมัน อีก 2 วิธีที่ทำง่ายแต่ dev อาจจะแก้ไขเร็วๆนี้คือ 1. ทำให้ช่องเก็บของว่างไว้สักช่อง แล้วขอให้โชคดีเจอแมนเดรกที่อยู่ตามหน้าผา ในระหว่างปีน ให้กดเก็บมัน ทีนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในช่องเก็บของของเราโดยที่ไม่ทันได้แหกปากแล้ว 2. เข้าไปปิดเสียง Sound Effect แล้วทีนี้คุณก็จะไม่ได้ยินเสียงมันและก็ไม่ง่วงแล้ว ใครจะทำวิธีนี้ก็รีบทำก่อนโดนแก้นะ วิธีสุดท้ายสำหรับคนมีความพยายาม ก็เก็บมันปาขึ้นเขา รอหายง่วง แล้วก็ไปเก็บมันทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงแคมป์ไฟซึ่งใครจะทำก็ทำนะ ผมไม่ทำอะใครทำได้แล้วบอกหน่อยนะ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม เจ้าของช่องจะไปแหกปากหน้าบ้านคุณคืนนี้